สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 24 ถึง 25 พฤษภาคมปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 52 57 58 80 81 85 87 88 815 078 570 582จับคู่ก็58 85 70 07 80 08 57 75 เนาะต่อไปเป็นดาวโจนส์1กับ4 2กับ5 1 0 1 2 1 3 1 4 1 5 1 8 1 9 4 0 4 1 4 2 4 5 4 8 1 4 2 5 4 1 2 5 1 2 4 0 จับคู่ก็1 4 4 1 2 5 5 2 4 5 5 4 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ทั้งสองแนวทางนี่เนาะจับคู่ลุ้นนะถึงง่ายดีนะ157 480 280เลขคู่เลขคี่เนาะ715 315จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ